เย้สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้เป็นวันแม่ วันแม่ก็คือวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเองครูพิมพ์หน้าเบิกบานนะคะ เมื่อวานนี้มี ลูกๆหลานๆ เอาการ์ดอวยพรมาให้ครูพิมพ์นะคะ แล้วก็มีดอกมะลิมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ค่ะ สวยงามเนาะสัญลักษณ์วันแม่เราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะว่าวันแม่ก็จะมีสัญลักษณ์ประจำวันแม่นั้นคือดอก มะลิเด็กๆทราบไหมดอกมะลิจะมีสีขาวนะคะ เปรียบเสมือนความบริสุทธิ์ของแม่นะคะ ซึ่งมีความรักให้กับลูกๆตลอดไป แล้วดอกมะลิก็จะออกดอกตลอดปีก็เปรียบเสมือนว่าคุณแม่มีความรักให้กับลูกๆตลอดปีเช่นกัน ส่วนสีขาวก็ความรักอันบริสุทธิ์ ส่วนความหอมของดอกมะลินะคะ ก็จะหอมกรุ่นตลอดไป เปรียบเสมือนอะไรรู้ไหม ความดีที่แม่มีให้กับลูกนั่นเอง <laughs> ดูฟังแล้วซึ้งเลยใช่ไหมคะอ้าววันนี้ครูพิมพ์จะพาไปดูว่า ทำไม ในเทศกาลต่างๆ เช่นวันเกิดวันแม่หรือบัตรอวยพรต่างๆ เขาก็จะวาดรูปหัวใจให้ใช่ไหมคะ เรามาดูซิว่าการ์ดวันแม่จะมีรูปร่างเป็นหัวใจให้กับ คุณแม่โดยการวาดภาพรูปหัวใจ หัวใจนั้นแสดงออกถึงอะไรคะ หัวใจจะแสดงออกถึงความรัก นะคะ ออกจากใจ ส่งให้คนที่เรารักนั่นเอง ความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ก็เช่นกันนะคะ ลูกรักแม่ลูกก็ต้องวาดหัวใจให้กับแม่เช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า จะมีการ์ดอวยพรแบบไหนบ้าง อันนี้แบบที่หนึ่งนะคะ เด็กๆดูใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นรูปหัวใจ สัญลักษณ์ของดอกมะลิ อันนี้คือการ์ดวันอะไรคะ วันแม่นั่นเอง เปิดออกมาดูข้างในเพ่นเพ่นคุณแม่ที่รัก ขอให้คุณแม่มีความสุขตลอดไป หนูรักแม่มากที่สุดในโลกเลยอู้ครูพิมพ์ปลื้มใจจังเลยมีลูกแสดงความรักให้กับครูพิมพ์มากเดี๋ยววันนี้มาดูอีกอันที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดอวยพรเช่นกัน ก็จะมีรูปพระฉายาลักษณ์ของพระนางเจ้าสิริกิติ์ นะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือ ฉายาลักษณ์ของ แม่แห่งชาตินั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือพระราชินีในรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือวันแม่แห่งชาตินะคะ ก็จะมีทำการ์ดเหมือนกัน แล้วก็มีหัวใจด้วยเพียว โอ้โห หัวใจร้อยดวงเลย มาดูหัวใจดวงแรก เดี๋ยวครูพิมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ หัวใจดวงแรกนะคะ ก็จะมีรูปปิดเอาไว้ แล้วก็จะเขียนว่า มีลูกโป่งนะคะ สวยงาม เขียนว่ายังไงเอ่ย ยังไม่มีเนาะ มาดูข้างในนะคะ ข้างในเขียนว่า 12 สิงหา วันแม่แห่งชาตินะคะ อันนี้ก็ทำเป็นรูปธงชาติไทยสองข้าง เปิดมาดูอันนี้ ก็จะมีหัวใจซ้อนอยู่หัวใจสีเขียว หัวใจสีชมพู หัวใจสีขาว เสร็จแล้วก็จะมีหน้าเด็กคนนี้ เด็กคนนี้เขาก็จะทำให้แม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีดอกมะลิ เสร็จแล้วเปิดดูข้างในสิ โอ้ยมีพวงมาลัยไหว้แม่ด้วย ที่จริงก็เป็นรูปหัวใจเช่นกันใช่ไหมคะ เป็นหัวใจเสร็จแล้วก็เขียนคำบรรยายลงไปเช่นกัน สวยงามนะคะ เขียนว่า I love mom แปลว่าอะไรคะ ฉันรักแม่นั่นเองนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย หนูรักแม่ หนูรักคุณแม่เท่าฟ้า แล้วก็มีรูปหัวใจสองดวง เห็นไหมคะว่า หัวใจทุกหัวใจสื่อความหมายถึงความรัก ให้กับคนที่เรารักให้กับคุณแม่ในวันแม่ แล้วมีตัวอย่างอีกนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ สวยๆงามและเด็กๆจะได้ดูไว้เป็นจินตนาการดูสิคะ ภาพต่อไป เห็นไหมคะ ภาพนี้ก็จะเป็นหัวใจนะคะ สีแดงเขาก็จะประดิษฐ์เป็นกล่อง ส่งหัวใจให้คนที่เขารักเช่นกันค่ะ มาดูภาพที่สองอันนี้ก็เช่นกัน ภาพที่สองนี้ก็เป็นรูป หัวใจสีดำและมีหัวใจสีแดงอยู่ข้างใน เล็กๆหลายรูปแบบเลยนะคะ หัวใจหลายอันเลยข้างใน เห็นไหมคะว่าเขามีไอเดียมีจินตนาการในการวาดภาพ หัวใจแตกต่างกันไป ซึ่งสื่อความหมายถึงความรักนั่นเอง เมื่อเด็กๆได้ไอเดียแบบนี้แล้วเด็กๆคิดว่า สามารถทำได้ไหมคะ เด็กๆทำการ์ดอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่แล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมวาดรูปหัวใจ ใส่ความรักไปให้ผู้ปกครองให้คุณแม่ในวันแม่ด้วยนะคะ อ้าวเมื่อได้ไอเดียแบบนี้แล้วให้เด็กๆไป ลองจินตนาการและทำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ครูขอจบแค่นี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆที่น่ารักทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ